สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูโพเจ็ดสีโพฮาวายนะครับ ดูครับ สวยมากเลย มันด่างนะ โพเจ็ดสีด่างนะโพฮาวายด่าง ดูครับ ดูใบมัน สวยอ่ะ สีใบ นี่ ขายยังไงครับเนี่ย
มีสองพันกับพันหนึ่งค่ะ
ฮะอันนี้
มีอยู่พันหนึ่งมีสองพันค่ะ
โอ้ สองพันดูครับต้นใหญ่มาก มันด่างดีมากเลย ด่างด่างฮาร์ปด้วย สองพัน อยู่บ้านดงบังนะครับ บ้านดงบัง สองพันกระถางใหญ่มาก อันนี้มันขยายพันธุ์ยังไงครับ ตอนเหรอ หรือว่าปากกิ่ง
ป้าซื้อเข้ามาอีกทีนึงป้ามันก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ พันหนึ่ง นี่อ่ะพันหนึ่ง สวยมาก ดูครับ ดู โอ้โห มันด่างทำไม ด่างฮาร์ปด้วยนะ พันหนึ่ง สวยดี
ที่ร้านไม่สวยแบบนี้ใช่ไหม
ไม่มีเลย ไม่เคยเห็นแบบต้นใหญ่ขนาดนี้ ก็เห็นแต่ไซส์เล็กๆ สวย พวกนี้ก็ราคาเดียวกันเหรอครับเนี่ย
ราคาเดียวกัน
หนึ่งพันบาท ถ้าใส่กระถางสวยๆมันก็สวยนะ ขนาดต้นใส่กระถางนี่ยัง สวย โอ้โห ดูครับ โพฮาวายนะ มีอันนี้ด้วย เล็บคุดด่าง อันนี้เล็บคุดเหรอครับ อะไรนะ เล็บคุดใช่ไหมนี่ เล็บคุดด่าง สวยดี สวยดี พัน สองพัน สองพันกับหนึ่งพัน ดูรวมๆนะครับ สวยมาก สี ดูใบ โอเคครับ วันนี้ผมก็ เห็นมันสวยดีครับ สะดุดตาก็เลยลงมาถ่ายให้ดูนะครับ ก็อยู่บ้านดงบังเหมือนกันนะครับ ก็ใครสนใจก็แวะมาดูครับ ใบสวยมาก ใบใหญ่ด้วย นี่ครับ เบอร์ร้าน นี่นะครับ เบอร์โทรร้าน ใครสนใจก็ ลองโทรมาสอบถามดูนะครับ เบอร์โทรร้านนะครับ ก็ขายหลายอย่างนะครับ ขาย ยางอินเดีย ขาย ไม้ทั่วไปนะครับ โทรมาสอบถามได้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ